สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แทสจากร้านครถมค่ะ
นนท์อภทอสครับ
วันนี้เราอยู่กันที่อบาทอสค่ะ วันนี้มาหาข้อมูลความรู้จากอาจารย์นนท์นะคะ มาช่วยกันอธิบายกันเลยสั้นๆว่ากับประเด็นที่ว่าเคลือบแก้วกับเคลือบเซรามิกแตกต่างกันอย่างไร
โอเคจริงๆเรียกว่าอะไรก็ได้จะดีกว่านะครับไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะสับสนเพราะว่าเข้าใจว่าหลายๆคนน่าจะเชื่อไปแล้วว่าใช้คำว่าเคลือบเซรามิกแล้วจะดูดีกว่า
อืมค่ะ อืม
แต่ก็จะน่าจะไปสับสนเพราะว่าอาจจะเห็นคำโฆษณาว่าเคลือบเซรามิก 2,900 แล้วไปเจอเคลือบแก้วอาจจะ 7-8,000 เอ๊ะไหนดีกว่าทำไมราคามันถูกกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นั้น ถ้าจะเอาให้รู้กันลึกๆหน่อยเนาะเราก็มาเริ่มต้นจากที่เราใช้คำนิยามเหล่านี้มาได้ยังไงกันก่อนดีกว่า
อืม
แล้วผิดหรือไม่เนาะ
อืม
เอาว่าคำว่าเคลือบแก้วก่อนจริงๆเมื่อ10
ค่ะ
กว่าปีที่แล้วที่เทคโนโลยีแบบเนี้ยเข้ามาที่บ้านเราเนี่ยเขาก็ใช้คำว่าเคลือบแก้วคำเดียวเท่านั้นแหละ
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าเขานิยามตามวัตถุดิบที่มาใช้ผลิตน้ำยาประเภทนี้เลยก็คืออะไรครับซิลิคอนไดออกไซด์หรือซิลิก้าภาษาละตินหรือ
อืม
SiO2 สูตรทางเคมีเนาะ ก็คือทรายนั่นแหละบางแท้ที่เอามาผลิต เป็นแก้วน้ำดื่ม
อืมค่ะ
ใสๆเนี่ยแล้วน้ำยาช่วงนี้เราเอามาเทใส่ภาชนะแล้วปล่อยให้แห้งก็เป็นผลึกใสแข็งเหมือนแก้วไปเลยเพราะอันนี้คือนิยามตรงๆตัวไปเลยว่าเคลือบแก้ว
อืม อืมๆค่ะ
ทีนี้มันก็มีการพัฒนาสูตรเคมีนะก็คือว่าเพื่ออะไรฮะเพื่อให้มันปกป้องได้ดีขึ้นนั่นแหละ
อืม อืม
ลื่นขึ้นลดแรงเสียดทานดีขึ้นไล่น้ำดีขึ้นก็มีการแข่งขันกันแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยพยายามจะ ใช้พี่ใช้คำว่าใช้ศัพท์หรือปรับคำให้ดู
อืม
เข้าใจง่ายว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่เข้ามาแล้ว
อืม
ซึ่งถามว่าจะเรียกว่าเคลือบแก้วเหมือนเดิมได้ไหมก็ได้เรียกว่าเคลือบเซรามิกได้ไหมก็ได้เพราะว่าอะไรอ่ะทีนี้มันนิยามคำว่าเคลือบเซรามิกเนาะเอาแบบเร็วๆก็คือว่า
อืม อืม
ต้นทางจากประเทศจีนเลยเอาดินเหนียวมาปั้นเป็นดินเหนียวนุ่มๆเอาไปเผาทำปฏิกิริยากับอุณหภูมิกับอากาศมีความแข็งแกร่งขึ้นมีความเครียดน้อยลงเป็นผลึกที่ชัดเจน
อืม อืม
มันก็เป็นกระบวนการของเซรามิก
อืม
ซึ่งกระบวนการของเซรามิกไม่จำเป็นต้องเป็นดินอย่างเดียว ไอซิลิคอนไดออกไซด์เราก็เป็นเหมือนกัน
อืม
ปฏิกิริยาตอนแรกมันเป็นน้ำเหลวๆ
ค่ะ
พอทำปฏิกิริยากับอุณหภูมิกับอากาศแล้วเนี่ยมันก็อะไรฮะมันก็แข็งใสเนี่ยเป็นกระบวนการของเซรามิกเพราะฉะนั้นเรียกอะไรก็ได้ไม่ผิด
แข็ง อืม อ๋อ
ถ้าเพื่อนๆจะไปดูเรื่องเทคโนโลยีว่ามันปกป้องได้ดีก็ต้องไปดูเนื้อในมันเช่นเดี๋ยวนี้มันก็ไปพัฒนาถึงขั้นมี
อืมๆๆ
self healing effect เหมือนตัวเรซินของเราอย่างเงี้ยนะฟื้นฟูริ้วรอยด้วยตัวเองอ่อนๆได้เวลาโดนความร้อน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ก็จะเป็นตัวที่ขายดีแล้วก็ตัวชูแบรนด์ของเราเลยของตัวน้ำยาเคลือบเนาะ
ใช่ใช่อย่างเงี้ยก็เป็นการพัฒนาสูตรเคมีขึ้นไปอันเรียกอะไรก็ได้
สรุปว่าก็คือเหมือนกันแหละถ้าจะพูดคำนี้ก็ได้เนาะสั้นๆกันว่ามันก็คือเหมือนประเภทเดียวกันอาจจะต้องไปดูเทคโนโลยีของตัวน้ำยาชี้เฉพาะเจาะจงของแต่ละตัวว่ามีคุณสมบัติยังไง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ สิ่งสำคัญไม่พอนะเราไปเทียบน้ำยาอย่างเดียวไม่ได้ต้องเทียบ3องค์ประกอบเดี๋ยวจะน่าจะเข้าไปประเด็นต่อไปของนันทัศน์ด้วยก็คือเรื่องการเตรียมผิว
อืมๆค่ะ อ่ะ
น้ำยาตัวน้ำยาเองแล้วก็งานหลังการขายต้องเป็นองค์ประกอบมัดรวม3ตัว
ค่ะ
ไปแยกตัวใดตัวหนึ่งออกมาไม่ได้มันจะเพราะจะพิสูจน์ไม่ได้ว่าตัวนั้นเคลือบแก้วร้านนั้นดีหรือไม่ดีด้วย
อ๋อ อ๋อโอเคงั้นวันนี้เราก็ให้คำตอบกับเพื่อนๆแล้วนะคะว่าเคลือบแก้วกับเคลือบเซรามิกมีความเหมือนหรือต่างกันยังไงนะคะสรุปสั้นๆเลยว่าคือเหมือนกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามชมคลิปหน้าว่าสามองค์ประกอบสำคัญก่อนที่จะตัดสินใจนะคะว่าจะเป็นเคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกมีอะไรฝากติดตามด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ